สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jaruwan Khongsom วันนี้จะมานำเสนอโครงงาน ชื่อโครงงานก็คือการศึกษาความแม่นยำของแบบจำลองภูมิอากาศโลก ภายใต้ระดับการใช้ภาพฉายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบใหม่ในพื้นที่ลุ่มน้ำมูล สมาชิกในกลุ่มก็จะมี 1 ดิฉัน นางสาว Jaruwan Khongsom 2 นางสาววิภาวีเลิศสหพันธ์ 3 นายเกริกพลศรีจันทร์ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ฮาริสประสานฉ่ำ บทนำ พื้นที่ลุ่มน้ำมูลตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่ส่วนใหญ่ครอบคลุม 10 จังหวัด ลุ่มน้ำมูลแบ่งตามสภาพภูมิประเทศออกเป็น2ส่วน ก็คือลุ่มน้ำมูลตอนบนและลุ่มน้ำมูลตอนล่าง ลุ่มน้ำมูลมีแม่น้ำสาขาต่างๆอีกหลายสาย มีพื้นที่การเกษตร พื้นที่เกษตรชลประทาน การเกษตรส่วนใหญ่ยังคงอาศัยน้ำฝนอยู่นะคะ ปัญหาที่มาและความสำคัญนะคะ ลุ่มน้ำมูลประสบปัญหาเรื่องน้ำมาตลอด ทั้งด้านอุปโภคบริโภค และเพื่อการเกษตร รวมไปถึงประสบปัญหาน้ำท่วม เกิดจากการที่ฝนตกหนักในพื้นที่ ฝนทิ้งช่วงในฤดูฝนและขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง และมีแหล่งกักเก็บน้ำต้นทุนน้อยนะคะ กิจกรรมของมนุษย์ก็มีผลทำให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง ก็คือกิจกรรมที่ทำให้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกเพิ่มมากขึ้น เป็นเหตุให้ภาวะเรือนกระจกรุนแรงกว่าที่ควรจะเป็นตามธรรมชาติ และส่งผลให้พื้นผิวโลกสูงขึ้น หรือเรียกว่าภาวะโลกร้อน ปัจจุบันเหตุการณ์สภาพอากาศที่ผิดปกติ และภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งและรุนแรงมากขึ้น ส่งผลกระทบอย่างมาก เหตุการณ์เหล่านี้เกี่ยวข้องและสัมพันธ์กับความผันแปรและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้นะคะ ดังนั้นการศึกษาจากแบบจำลองภูมิอากาศโลกจึงมีความสำคัญเพื่อที่จะคาดการณ์และรับมือแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอนาคต ที่ส่งผลต่อปริมาณน้ำฝน ภายใต้การใช้ภาพฉายการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แบบจำลองภูมิอากาศเป็นแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่ใช้ข้อมูลเชิงปริมาณ ใช้หลักการสมดุลของพลังงานโลก เป็นเครื่องมือที่จำเป็นในการเตรียมรับมือ และผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เช่น ความไม่สมดุลของพลังงานที่เข้าสู่โลก ส่งผลให้ความแปรปรวนสภาพอากาศที่เปลี่ยนไป ภาพฉายการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จะช่วยวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมถึงสร้างแบบจำลองและประเมินผลกระทบ การปรับตัวและการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะคะ ดังนั้นวัตถุประสงค์ก็เพื่อศึกษาความแม่นยำของแบบจำลองสภาพภูมิอากาศโลก ภายใต้ระดับการใช้ภาพฉายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบใหม่ในพื้นที่ลุ่มน้ำมูล เพื่อคาดการณ์และรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลต่อปริมาณน้ำฝนในพื้นที่ลุ่มน้ำมูล โดยใช้ข้อมูลเชิงปริมาณจากแบบจำลองภูมิอากาศเทียบกับข้อมูลจากอดีต เพื่อดูว่าแบบจำลองมีความแม่นยำมากน้อยเพียงใดค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ